สวัสดีค่ะ ทุกคนอุ้ยมางามแต่นั้นชุดนั้น ชุดโขน สวัสดีค่ะทุกคน มารอบสองแล้ววัดโขดทิมทาราม จังหวัดระยองค่ะ
ไหว้พระนี่ก่อนนะครับไหว้พระนี่ก่อนเนี่ยหลวงพ่อขาวอยู่องค์แรกเลยฮะหลวงพ่อขาวองค์แรก
ไปไหว้พระก่อนก็ได้
ถวายพระไหว้หลวงพ่อขาวแม่ตะเคียนแล้วเดี๋ยวค่อยไปโบสถ์เก่าครับ ดอกไม้ธูปเทียนอยู่ข้างในเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
รถป้ายทะเบียนเดียวกันกับของแม่
ไหว้พระก่อนแล้วค่อยไปโบสถ์เก่า มารอบสองแล้วพี่น้อง มากับทีมงาน มางานขาวดำกันเลยมาวัดไหว้พระ
ไว้ถูกเรื่องที่นะคะ
มา
มาหนอมาพอ
ดอกไม้ธูปเทียน เข้ามาถึงปั๊บมาไหว้หลวงพ่อขาวดอกไม้ธูปเทียนคนละกำแล้วแต่จะหยอด ตู้บูชา ดอกไม้ธูปเทียนแล้วเราก็เข้าไปนั่ง ไหว้พระอยู่ในศาลานะคะทุกคน
เอาดอกไม้
ดอกไม้ธูปเทียน น้ำมัน
ตามศรัทธาเหรอ
ตามกำลังศรัทธา อันนี้ดอกไม้ธูปเทียนแล้วแต่บูชา น้ำพระพุทธมนต์และสิ่งของที่ระลึก เอาแม่สกบอยู่ใส่ละ เข้าไปข้างในหลังจากที่เรา จุดธูปบูชาแล้วเราก็ไหว้แต่ละองค์จะมีคำไหว้สักการะบูชา แล้วเราก็เข้าไปหลวงพ่อขาวองค์ใหญ่ เข้าไปกราบตรงนั้นแล้วเราก็ไปโบสถ์เก่า เดี๋ยวรอแม่ก่อน
เห็นพี่จอยไปโบสถ์เก่าแล้ว
ไปทางไหนล่ะไปแบบ
ไหว้เขาไปไหว้ไป ไหว้แล้วบัดนี้ไปโบสถ์เก่า
ทางไหนเด้อขนาด
จักว่าเห็น
ไปทางไหนกับด่าง
ทางไหนวะไปโบสถ์เก่าสิมีหนังสืออยู่หน้าโบสถ์แล้วก็เข้าไปในโบสถ์
ไปสวดเอง
สวดตามที่เพิ่นพาว่าไอ้เพิ่นบ่ได้พาว่าเด้เฮาว่าเอง เพิ่นสิมีสมุดให้ นี่แหละค่ะคนเยอะมากวันนี้วันแม่วันที่12นะคะ12สิงหาวันแม่ คนหลายค่ะพี่น้อง ป้าน้องแต่เขาในโบสถ์ไปเรียกพ่อโอ้ยเขาในอันนี้ เข้าไปในศาลา คนหลายค่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คนหลายทั้งออก คนเยอะมาก วัดโขดทิมทาราม จากที่เราจุดธูปเทียนแล้วเราก็จะเข้ามาไหว้หลวงพ่อขาวองค์ใหญ่ ใครอยากเฮ็ดสังฆทานก็เฮ็ดพี่น้อง จะมีสมุด พูนนางกบ
เอ้าทำไมอยู่ด้วย
ตู้ครับผม เลย เขียนเพื่อทางไปหรือหลวงพ่อวิหารสุนทรไปพิษณุโลกก็อยุธยาผมพายอบ้านเราหรือวัดแห่งแรกของจังหวัดระยองเลยทีเดียวญาติโยมบางคนยังไม่รู้เลยนะครับประวัติวัดอยากรู้ search Google ดู search เข้า YouTube จะเห็นประวัติวัดทั้งหมดนะครับผมเรียนเชิญขอชวนคนไปดูหรือใครสนใจอยากถามประวัติมานั่งคุยกับผมได้ครับผมจะบอกให้ละเอียดยิบเลยครับแล้วก็วัดเกิดที่แรกเกิดยังไงพศเท่าไหร่บูรณะมากี่ครั้งหน้าบานโบสถ์เป็นไงรูปภาพพศเท่าไหร่นะครับเรียนเชิญเลยครับ ทำบุญแล้วแต่ศรัทธาญาติโยมปัจจัยใส่ตู้บริจาคกันได้ตอนนี้โรงทานก็จบไปแล้วก็สาธุบุญกันด้วยทั้งหมด 7 โรงทานนะครับวันนี้
นี่เราก็สิย่างมา โบสถ์เก่าเนาะพี่น้อง หลังจากที่ไหว้หลวงปู่ขาวเสร็จแล้วเราก็จะมาโบสถ์เก่า
สาธุบุญกันด้วยอิ่มบุญตามๆกันคนทานก็อิ่มคนทานก็อิ่มท้องคนให้ก็อิ่มบุญนะครับสาธุบุญกันด้วยนะครับผมเชิญเลยครับวันนี้เป็นวันพระวันดีวันแม่ด้วยส่วนมากจะมากันเป็นครอบครัวเลยนะครับผม ใครไม่รู้จะไปตรงไหนอีกหรือมาจากต่างจังหวัดไม่รู้จุดตำแหน่งไปตรงไหนเดินมาถามผมได้สถานที่เที่ยวจะบอกให้นะครับผมเรียนเชิญสาธุชนคนใจบุญเชิญได้เลยครับ
คือว่าทำไม
ล้นโบสถ์เด้อพี่น้องมื้อนี้ วันนี้วันที่12สิงหาวันแม่ วันหยุดเนาะค่ะ ล้นโบสถ์ออกมา แม่แต๊ก แม่ ล้นโบสถ์เลย
จอย
พี่จอยไปไหนไม่รู้ พี่จอยเข้าโบสถ์ไปแล้วมั้ง
แม่ยังไม่ออก น่าลองไหวยัง
ยังเลย รออยู่เนี่ย คนเยอะมากล้นออกมาข้างนอกเลย
ลุงสิงห์
ไหวไป
ไปแล้วน้ำหาเมียไว้บ้านพออยู่
เห็นป้าไหม เอาหนูเห็นว่ามาอยู่ตรงนั้นอยู่หนูไม่เห็น
เอามึงเข้าไปในโบสถ์ไป
ไปแล้วไปสวดจอยข้างใน
เตี้ย โอ้ยไหมทางในเตี๋ยทางในเต็มบ่
นายบ้านเห็นใกล้จอย
เห็นป้าไม้ออกมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ออกมาจากไหน เขาไปเลยผมเขาไปผม
จอยอยู่ทางในเตี๋ย
จอยสวด
พ่อเขาเด้บัดนี้
พ่อเขาสวดอยู่ข้างหน้าเขา
ออกมาแล้ว บอกแล้วออกมาแล้ว สงสัยเขาไปในโบสถ์แล้วมั้ง เดี๋ยวรอยายแตนก่อน
แต่ว่าเห็นแต่เมียข่อยแล้วบ้านท่านได้พอกันอยู่ ไปทางไหน
ตอนนี้เรากำลังเข้ามาในโบสถ์เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเข้ามาในโบสถ์นี่สิบ่ได้ใช้เสียง ตั้งจิตอธิษฐานอย่างเดียว แล้วก็เพิ่นสิมีหนังสือให้เล่มหนึ่ง สิมีบทตัดกรรม สิมีบทหลายหลายต่างต่าง เราก็ บางคนก็อ่านจนจบ ตั้งจิตอธิษฐานอ่านเด้อค่ะ บ่แม่นอ่านซื่อซื่อ นั่งตั้งจิตอธิษฐาน อ่าน อันนี้คือโบสถ์สมัย บางคนก็บอก300ปี บางคนก็บอกว่า500ปี ยายแจ่มก็บ่แน่ใจว่าจักปี แต่สมัยอยุธยา เบิ่งทางเทิงก็เป็นผืนไม้อยู่เนาะพี่น้อง อันนี้คือถ่ายให้เบิ่ง สักพักหนึ่งก็จักหน่อยยายแจ่มก็สินั่งตั้งจิตอธิษฐานนำเพิ่นคือกัน ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ หลังจากที่ยายแจ่มนั่งตั้งจิตอธิษฐานนำหมู่นำเพื่อนอยู่ข้างในโบสถ์ อันนี้คือข้างนอกคือล้นออกมาเด้อพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันแม่วันที่12สิงหา ข้างในเต็ม คนหลายหลาย แล้วเพิ่นก็มีเก้าอี้ให้นั่งข้างนอก มีสมุดเล่มอยู่หน้าโบสถ์ก่อนที่สิเข้าประตู เราก็ไปหยิบสมุดเล่มนั้นมา อยู่ในโบสถ์เต็มเพิ่นก็สินั่งอธิษฐานอยู่ข้างนอก อันนี้คือยายแจ่มอธิษฐานเสร็จเรียบร้อยนั่งประมาณเกือบเป็นชั่วโมงค่ะพี่น้อง ออกมา ถ้าเราได้ไปแล้วเราก็ตั้งใจตั้งจิต เราบ่ต้องรีบร้อนเด้อพี่น้อง ต้องรีบร้อนตั้งจิต
หลายเพิ่นก็บ่ค่อย
มางวดก่อนบ่ปานใดมางวดนี้คักใจ
คักใจ บุญเนาะ
คนหลายหลายพี่น้องเอ้ยสวดแล้วแล้วก็ออกจากโบสถ์มาแล้ว
อืม อืม
เข้าโบสถ์เป็นชั่วโมงบ่แม่นเป็นชั่วโมงเนาะประมาณครึ่งชั่วโมงผู้ใดสวดช้าก็สิเป็นชั่วโมงนั่งใจเย็นตั้งจิตอธิษฐานดีๆ
อยู่นี่ เออหลวงพ่อบารมีหลวงพ่ออีหลีแหละตั้งใจมาแล้วเนาะ
ผู้นี้ชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง
เป็นบุญค่ะเป็นบุญเป็นบุญที่ได้มา
<laughs>
ขอบคุณหลายๆ
ภูมิใจบ่
ขอบ
ดีใจบ่สำบายใจบ่
ภูมิใจดีใจดีใจสำบายใจขอบใจหลายๆเด้อน้องที่พามา
ไปไหมลอตเตอรี่ <laughs> ลอตเตอรี่ยังพาลอตเตอรี่วะ
โอเค
มื้อนี้คนหลายหลายพี่น้องเป็นวันหยุดวันแม่
เนาะ
คนเยอะมาก
ทุกคนเขาหนีเราเบิดแล้วติเหลือพี่กับน้อง
พูนอยู่ทางหน้าประตู เอาไหม
963ไหมคะ
963มีจ้ะ
963
สองใบ
เท่าไรคะ
220จ้ามีแต่เหลือแต่พวงกุญแจอ่ะ
โอ้ดนตรีข้างหน้าเพิ่นเซาแล้วติ
น้องน่าจะพักมั้งจ้ะแม่
ค่ะ120นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะโชคดีรางวัลใหญ่นะคะเฮงๆ
สาธุบารมีหลวงพ่อเปิดเปิดเปิด
เกือบอยู่ไสบัดนี้
เปิดให้พี่เหรอ
อ้าว
เขาสิว่าไปหาแม่มันอยู่ โอ้ผัวหนีเบิด
จอดเกือบไว้ เอาถ่ากินถ่าอยู่หน้าประตูโขงมาทางนี้
คนนั้นล่ะแม่ล่ะคนเฮาคือบ่ได้โยนเงินเหรียญ
ไปใส่บาตรมาล่ะ
ใส่บาทเลย
ใส่บาตรประจำวันพุ่นนี่ติด
เออเฮาไปใส่น่ะเฮาใส่แล้ว
โอ้ยว่าสิมาถ่ายดนตรีหม้องนี้เพิ่นเซาก่อน
เฮาโชคดีที่เฮาได้ไปใส่บาตรหลวงพ่อไอ้
ที่แรกว่าสิย่างเข้าไปล่ะคนอังก็เลยออกมา
คือเราไปซื้อ
วันนี้เลยเข้าไปหยอด
อ้างแล้วคนบ่นั่งเอากันเนาะทางหน้าโล่งๆ
นี่เด้ เป็นไงบ้าง
นี่ เป็นไงบ้าง
มาจากไหนกันคะ
โอ้ยคนสิมาสิคักเนาะ คือบ่ไปนั่งอยู่เนาะย่างอยู่นำลุงลุงอยู่ไสล่ะสิจมนี่
มาจากไหนกันคะทำไมไม่ตอบมาจากไหนคะ มาจากไหนอะคะ
มาจากไหนคะคุณลูก
โอ้ คนสวยไม่ตอบ
ซีเรียสไหมล่ะมากับคนแก่ต้องทำใจนะ
ได้สามตัวตัวเดียวกันเลย แค่ตัวเดียวกันเลยเดี๋ยว
อะไร
ปลาบู
เลยไปจับหมองใด
แม่ตะเคียนเดี๋ยว
แม่ตะเคียนแม่เขาไปไหว้อยู่แต่แม่บ่กล้าจับแม่ว่า
เนี่ยคือว่าเฮาคือบ่ได้ไปไหว้แม่ตะเคียน
ไหว้อยู่เด้อล่ะเขาไปไหว้อยู่นี่เขาไปไหว้อีกบ่น่ะ
เนี่ย เอ้ากูคือบ่ได้ไหว้แล้วค่ะ
เขาไปจับ เลขได้ตัวเดียวกันพะนะ3 คน 4 คนเนี่ย
เออได้แล้วเพิ่นให้เฮาแล้วค่ะนะแม่ตะเคียนเด้อ
ว่าสิจับละ
ให้คือบ่ผัวคือบ่ซื้อหยังมาให้กินเนี่ยไปฮอดงานกินบ่ได้เนี่ย ห้อยผัวนี่แม่นอยู่แล้วล่ะ
เขาจะพัดกับจุ่ม
เออ
เออไม่ซื้อเองเนาะ
จมให้ไผ
เอาจมบ่รู้เรื่อง
จมให้กันเด้อ
มาจากไหนคะ
ป้าแตนอ่านหนังสือบ่ค่อยได้
มาจากไหนคะ
มาจากสุรินทร์
สุรินทร์มาระยองค่ะ
สุรินทร์แต่ไม่กินสุรานะคะ
เหรอ
จะเหลียดื้อ
ไม่กินกินเบียร์
กินแต่แอลกอฮอล์
อันนี้มาจากไหนคะอัน
ซื้อหยังขึ้นรถไปให้เขากินก็ได้ข้าวเหนียวหยังจังห่อก็ได้เถอะ
มาจากไหนคะคุณพี่
มาจากไหน
โอ้มาจากวัง
มาจากวังไหนคะ
มาจากวังอะไรคะ
วังน้ำเขียว
วังน้ำเขียว
วังเขียวมาทำบุญนะคะ
แสวงบุญแสวงบุญ
เอาไปซื้อกินแม่ข้าวเหนียว
เราไม่กินแบบมีดองเด็ก
อย่างละ
อะไรว่าของหัวใจ
บ่มากินก๋วยเตี๋ยวเจียวข้าวเหนียวกับหมูปิ้ง
ไปไหว้แม่ตะเคียนพะนะพี่น้องไหว้หมดสุจุดแล้วบ่ทันไหว้แม่ตะเคียน บ่ยอมมาฮอดแล้วไหว้หมดทุกจุด อันนี้มาจากสุรินทร์อันนั้นมาจาก วังน้ำเขียว ทางนู้นทางนู้น
ใจเขา
นู่นเข้าปองนู้น
นี่มา เป็นไรฮะ
แม่ตะเคียนที่อยู่จุดนี้เด้อพี่น้อง จุดนั้นสิเป็นโบสถ์เก่า ข้างมานี่สิเป็นแม่ตะเคียน 9 ดอก